ด่วนเตรียมทลายห้องเย็นบริษัทใหญ่กักตุนหมูกว่า สองแสน กิโลกรัม มีรายงานว่านายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นายอัมพล พงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการร่วมวางแผนการปฏิบัติงานตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีในการตรวจสอบห้องเย็นกรณีที่อาจมีการกักตุนสินค้าประเภทเนื้อสุกร โดยมีข้อสรุปดังนี้ หนึ่ง สืบเนื่องจากการเข้าตรวจสอบห้องเย็นบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งของกรมปศุสัตว์พบว่าในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา มีการนำเข้าสุกรจากบริษัทเบทาโกร เกษตรอุตสาหกรรม พัทลุง เข้าเก็บรักษาไว้ที่ห้องเย็นดังกล่าวจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัม และวันที่เข้าตรวจสอบ สิบเก้า มกราคม หกห้า พบว่ามีเนื้อสุกรคงคลัง สองแสนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม กรมปศุสัตว์จึงได้ทำการอายัดไว้เพื่อรอการตรวจสอบ สอง ที่ประชุมกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบร่วมกันในห้องเย็นดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า โดยใช้อำนาจตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศสองห้าสี่สอง ประกอบข้อกฎหมายอื่นด้วย สาม ที่ประชุมกำหนดแผนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบห้องเย็นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า นี้ และขยายผลเพื่อลดปัญหาการกักตุนสินค้าประเภทเนื้อสุกร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ